ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดวงดาวจันทร์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นดวง 12 ราศีที่กิ่งฟ้าจะแยกในแต่ละคลิปอย่างเช่นเดิมเลยนะคะเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคม 2568 หรือ 2025 นั่นเองนะคะก็สำหรับท่านใดที่ไม่อยากฟังช่วงต้นคลิปนะคะอยากไปฟังคำทำนายเลยสามารถกดไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ให้ แล้วก็แปะ timestamp เอาไว้ให้อีกต่างหากนะคะคือคุณสามารถ skip ข้ามไปฟังคำทำนายได้เลยแต่ช่องกิ่งฟ้าพูดอย่างเช่นเดิมว่าต้องมีการเกริ่นก่อนที่จะเริ่มต้นคลิปนะคะเพื่อความเข้าใจนะก็อย่างเช่นเดิมนะคะกิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมหรือเรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติขอให้ทุกท่านดูตรงนี้เป็น guideline เป็นแนวทางเป็นกำลังใจนะคะถ้าพี่ไพ่หรือไพ่ต้องการที่จะเตือนหรือบอกกล่าวอะไรกิ่งฟ้าก็จะทำนายตามพลังงานไพ่ที่ขึ้นมานั่นแหละนะคะขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสตินะคะเพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะก็ดูตรงนี้เป็นกำลังใจละกันนะคะแล้วก็สำหรับท่านใดนะคะที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของอาจารย์กิ่งฟ้าคือกิ่งฟ้าพูดตลอดในหลายๆคลิปนะคะว่ากิ่งฟ้าเป็นตัวของตัวเองมาโดยตลอดตลอด 9 เกือบ 10 ปีที่ทำ YouTube มาหรือทำนายดวงมาเนี่ยก็คืออาจจะเป็น speed แบบนี้มาโดยตลอดเป็นตัวของตัวเองโดยธรรมชาติมาโดยตลอดนะคะถ้าอาจจะให้ปรับ ทุกอย่าง แบบให้ตามใจของทุกคนเนี่ยกิ่งฟ้าอาจจะทำไม่ได้นะคะมันก็จะไม่ใช่ตัวของตัวเองแล้วก็สุดท้ายกิ่งฟ้าก็จะกลับไปตัวตนของตัวเองเหมือนเดิมนะคะฉะนั้นใน YouTube ค่ะมีฟันเฟืองด้านขวาบนของคุณนะคะให้กดคลิกเลยมันจะเรียกว่า playback speed หรือปุ่มปรับความเร็วความช้าคุณสามารถปรับได้เลยนะคะถ้า คุณโอเคกับ normal speed คือ speed แบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นนะคะอยากให้เร็วขึ้นช้าลงปรับได้เลยตามใจชอบนะคะตามต้องการได้เลยนะโอเคอ่ะโอเคตอนนี้นะคะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะประจำเดือนพฤษภาคม 2568 หรือ 2025 นะคะเรามาดูดวงโดยภาพรวมกันเลยดีกว่านะคะทำนายจากไพ่พิเนตแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะราศีกรกฎค่ะ Be candid Openness Four of Swords Eight of Wands The Fool Six of Pentacles King of Cups Nine of Wands The Hermit Two of Cups, Two of Wands, The Hierophant, The Chariot and the last one ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็น Knight of Pentacles พลังงานโดยภาพรวมนะคะ อันนี้เป็นคำเตือนก่อนละกันนะคะ ก่อนที่จะเริ่มเรื่องราวดีๆนะ คือพลังงานจะเตือนในเรื่องความคิดเรื่องอารมณ์ ถ้าบางคนบอกว่าอารมณ์ฉันมั่นคง ฉันไม่ได้มีปัญหาในเรื่องความคิดเรื่องอารมณ์ แปลว่าช่วงนี้เนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องคำว่าเสน่ห์เป็นพิษ หมายถึงว่าอะไร อาจจะมีแบบบางคนสมมตินะมีแฟนอยู่แล้ว อาจจะมีคนมาชอบเรา คือถ้ามาชอบมาเมตตาเรามาชื่นชมประหนึ่งเราเป็นแบบว่าไอดอลของเขา อันนี้โอเค แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำว่าบางที เราอาจจะไปดึงดูดใครก็ตามแต่เข้ามา แล้วเราอาจจะไปเผลอไผลด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือ เป็นตัวอย่างเฉยๆนะ แต่ถ้าบางคนบอกว่า control ในเรื่องอารมณ์เรื่องความคิดได้และเรื่องเสน่ห์ได้ปัญหาจบค่ะ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะ ฉะนั้นเลยบอกว่าต้องอยู่บนหลักที่มีศีลธรรมนะคะเท่านั้นเองนะ คือพลังงานบางคนเนี่ยอาจจะแปลว่าช่วงนี้อารมณ์มันสวิง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวบางทีก็รู้สึกเข้มแข็ง เดี๋ยวบางทีก็รู้สึกอ่อนแอ มันเป็นปกติของมนุษย์เราค่ะ แต่สิ่งที่กิ่งฟ้าจะบอกเสมอไม่มีใครแก้ไขคุณได้นอกจากตัวคุณเอง เราต้องแก้ไขในเรื่องความคิดเรื่องอารมณ์ และพยายาม control จิตหรือว่าหาแบบเวลาทำสมาธิบ้าง หรือว่าหากิจกรรมทำให้เกิดสมาธิอยู่กับธรรมชาติละจากสื่อออนไลน์บ้าง หรือว่า social detox บ้างนะคะ มันจะช่วยได้เยอะมากๆเลยนะคะ หรือบางทีอาจจะคุยกับคนที่เรารู้สึกไว้ใจ หรือว่าคุยกับคนที่เรารู้สึกว่าสบายใจในการคุยด้วย บางทีมันอาจจะเป็นการช่วยเหลืออีกทางหนึ่งเนาะ เพราะบางทีบางครั้งเนี่ยบางทีบางคนอาจจะเพิ่งผ่านความผิดหวังความเสียใจ หรือว่าผ่านอะไรบางอย่างที่มันทำให้รู้สึกว่าบอบช้ำน้ำใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วกิ่งฟ้าบอกเสมอ เวลาจะรักษาทุกอย่าง ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปท่องไว้เป็นสัจธรรมของชีวิตมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นขอเป็นกำลังใจให้คุณมากๆนะ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นค่ะ เพราะว่าพลังงานแค่เตือนในเรื่องอารมณ์เรื่องความคิดเท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งในแง่ของเสน่ห์เนี่ยกิ่งฟ้ามองเลยว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่มหาเสน่ห์มากๆ มีคนนิยมชมชอบ มีคนรัก มีคนเมตตานะคะ แต่บางทีบางครั้งเนี่ยการที่แบบสมมติเนาะเราอาจจะเป็นจุดเด่น หรือว่ามีคนมารักเราหรือว่าเมตตาเราเยอะบางทีมันก็มักที่จะแบบมีแบบได้ดีจนคนอิจฉาคุณเข้าใจว่ามีคนอิจฉาริษยาเราแต่ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ต้องไปกลัวนะคะปล่อยให้เขาอิจฉาตายไปเลยนะคะ <laughs> แต่ถ้ามองอีกมุมนึงอาจจะไปได้เหมือนกันว่าช่วงนี้เนี่ยคุณเองมีโอกาสที่นอกจากดวงเด่นแล้วอาจจะมีศักยภาพในเรื่องความสามารถต่างๆมีคนชื่นชมชื่นชอบในเรื่องความสามารถของเราก็เป็นได้หรือว่าช่วงนี้เนี่ยคุณเองอาจจะเหมือนกับว่าได้ไปอยู่แบบแถวหน้าๆหรือว่าอาจจะมีคนแบบว่าผลักดันเราไป ไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมในชีวิตก็ได้ เอาเป็นว่ามีคนผลักดัน มีคน support มีคนหนุนนำคุณนะคะ หรือว่าอาจจะมีคนเห็นในเรื่องคุณค่าหรือความสามารถหรือศักยภาพของเราทำให้เราเองอาจจะมีการปรับตำแหน่งขึ้นทำอะไรที่ดีขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ฉะนั้นกิ่งฟ้าพูดคำเดิมว่าดวงของคุณโดดเด่นมากๆในเดือนนี้นะคะ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี ถ้าใครทำอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสาร จริงๆแทบทุกอาชีพมันต้องสื่อสาร ต้องเจรจา ต้องพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าบางคนพูดแล้วได้เงินได้ทอง สื่อสารหรือใช้สื่อออนไลน์ต่างๆ ช่วงนี้เงินเข้ามามากกว่าปกติเข้ามาสะพัดมากเลยนะคะ แต่หนึ่งอย่างแค่ระวังในเรื่องความคิดว่าบางทีคุณอาจจะเบื่อง่าย หรือบางทีอาจจะรู้สึก burn out ในบางครั้งนะคะ กิ่งฟ้าพูดคำเดิมว่าหาเวลาไปทำอย่างอื่นที่รู้สึกว่าเป็นงานอดิเรกที่เราชอบนะคะ ถ้าเราบอกว่าเราออกจากงานเดิมไม่ได้ งานเดิมมันโอเค แต่เราแค่รู้สึกเบื่อเฉยๆ ต้องหากิจกรรมอย่างอื่นทำเพิ่ม หรือบางคนอาจจะบอกว่าหางานเพิ่มเลยก็ได้นะคะ อาจจะได้รายรับมาอีกหนึ่งช่องทางก็เป็นได้ได้หมดเลยค่ะนะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูในเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะThe Star อย่างที่กิ่งฟ้าพูดจริงๆนะคะ ดวงของคุณมีความโดดเด่น แต่จริงๆการงานของบางท่านเนี่ยอาจจะมีการออกจากงานที่เดิมไปทำงานที่ใหม่ หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะต้องแบบว่าออกจากตำแหน่งเดิมไปทำตำแหน่งใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้ หรือเหมาะสมกับเรามากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ บางคนอาจจะปรับตำแหน่งขึ้น บางคนอาจจะทำงานที่เดิม แต่อาจจะมีการดูแลโปรเจกต์ใหม่ๆมากขึ้นกว่าเดิม มีดวงของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการทำงานค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้รับความยุติธรรมสมมตินะ เราไม่ได้รับความยุติธรรมในช่วงระยะเวลาเดือนนี้เป็นต้นไปคุณจะได้รับความยุติธรรมมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณทำยังไงได้แบบนั้นนะ แล้วก็อย่างที่กิ่งฟ้าบอกนะ ช่วงนี้คุณเองอาจจะต้องแบบทำงานเยอะทำงานหนักนิดนึงนะคะ แต่เป็นเรื่องปกติค่ะในการทำงาน ไม่มีใครทำงานแล้วมันไม่เหนื่อยหรอกค่ะ แต่แค่ว่าช่วงนี้คุณอาจจะต้องไปแก้ไขปัญหาให้คนอื่น แก้ไขปัญหาให้กับงานตัวเองนะคะ บางคนบอกงานเก่ายังไม่เสร็จงานใหม่อาจจะเข้ามาลุมตอมเราแล้วอะไรเงี้ย <laughs> แต่บางคนอาจจะบอกว่าทำงานเยอะยิ่งได้เงินเยอะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี แต่บางคนบอกว่าทำงานเยอะแต่เงินเดือน fix เท่าเดิมเลย ถ้ามองในแง่ที่ดีคือกิ่งฟ้าพูดเสมอว่าโชคดีแค่ไหนที่เรายังมีงานทำเนาะ แต่บางท่านอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าคุณเองอาจจะมีการจบโปรเจกต์เดิมทำโปรเจกต์ใหม่ ขยับขยายกิจการ เพิ่มขยายสาขาเป็นได้หมดเลยนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงเวลาดีนะคะในการตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง แต่ช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องที่ต้องคิดต้องตัดสินใจว่าเอ๊ะฉันจะไปต่อหรือว่าอยู่ตรงนี้ดีหรือว่าฉันจะไปซ้ายไปขวาฉันจะ ทำยังไงต่อดีอะไรเงี้ยกับชีวิตการงานของฉันอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวกิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณก็จะรู้ว่าคุณจะทำยังไงต่อไปในชีวิตแน่นอนนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงแบบ ในเรื่องการทำงานของคุณจะเจอในช่วงของเรื่องคำว่าความสำคัญ หรือช่วงเวลาสำคัญ หรืออาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างสำคัญเกิดขึ้นในเรื่องการทำงานในช่วงระยะเวลาเดือนพฤษภาคมของชาวราศีกรกฎนะคะ ฉะนั้นมันเป็นงานสำคัญหรือเป็นงานที่ได้รับการมอบหมายแล้วคุณทำได้สำเร็จแล้วทำได้ดี ได้รับการชื่นชมได้ดีมากๆ มรดกตกทอดอาจจะแปลว่าต้องทำงานสืบทอดจากผู้อื่น หรือว่าอาจจะมีการโดนสอนงาน หรือเราต้องสอนงานให้กับผู้อื่น หรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าต้องไปทำตำแหน่งที่ สำคัญมากขึ้นกว่าเดิมอย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือปรับตำแหน่งขึ้นมันมีเหตุการณ์สำคัญหนึ่งอย่างแต่กิ่งฟ้ามองเป็นเหตุการณ์ที่มันหลีกเลี่ยงไม่พ้นอ่ะคุณต้องเปลี่ยนไปในทางนั้นหรือว่าบางคนอาจจะเจอข่าวดีในเรื่องการทำงานมากยิ่งขึ้นและไพ่ขึ้นสร้างโอกาสคือคุณมีโอกาสที่จะมีสิ่งต่างๆดีๆในเรื่องการทำงานหรือโอกาสใหม่ๆที่คนยื่นมาให้กับเราเราต้องรีบคว้าโอกาสตรงนี้นะคะเพราะว่าโอกาสไม่ได้มีมาบ่อยๆเอาเป็นว่าเรื่องการทำงานกิ่งฟ้าพูดเลยว่าดีขึ้นกว่าเดิมแต่ในช่วงแรกในการเปลี่ยนแปลงมันอาจจะวุ่นวายบ้างหรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่เราต้องแก้ไขต้องจัดการหรือว่าต้องปรับตัวอยู่บ้างในบางครั้งแต่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันจะดีตามที่คุณตั้งใจเพียรพยายามและคุณแบบต้องใส่ effort ลงไปอะค่ะใส่ความเพียรพยายามลงไปยังไงก็ตามแต่สำเร็จทุกประการดีมากค่ะในเรื่องการทำงานเรามาดูเรื่องการเรียนกันดีกว่าการเรียนถือว่าช่วงนี้บางคนอาจจะบอกว่าขี้เกียจค่อนข้างง่ายนะคะหรือแบบบางทีทำตามอารมณ์นะคะไพ่อะขึ้นเป็นลักษณะว่าถ้าการเรียนคือเหมือนกับว่าคุณต้องค่อยๆอ่านทีละนิดทีละหน่อยอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวมันก็ค่อยๆสะสมความรู้หรือความเข้าไปในความจำเองนะคะแต่มันเหมือนกับว่าอะไรที่แบบทำระยะยาวๆเราอาจจะไม่ชอบเราอาจจะแบบชอบทำแบบแบ่งช่วงเป็นสั้นๆๆอย่างกิ่งฟ้ามันจะมีอยู่บางช่วงที่กิ่งฟ้ารู้สึกตัวเองสมาธิสั้นกิ่งฟ้าต้องพูดตรงๆเนาะกิ่งฟ้าก็จะใช้แบบเทคนิคการแบบว่าค่อยๆอ่านทีละนิดทำทีละหน่อย เพื่อให้ตัวเองแบบว่าค่อยๆฝึกตัวเองเข้าไปอะไรเงี้ยแต่บางทีบางครั้งเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าไม่สามารถทำอะไรระยะเวลายาวๆได้หรือว่าอ่านหนังสือยาวๆได้อะไรเงี้ยอย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือค่อยๆแบ่งระยะช่วงเวลาละกันเดี๋ยวมันก็ จะทำให้เหมือนแบบคุณก็ได้ซึมซับความรู้อะไรต่างๆเข้าไปเหมือนเดิมแต่ช่วงนี้นะคะมันเหมือนกับว่าคุณจะได้แรง support มาจากผู้ใหญ่หรือว่าต้องการความช่วยเหลืออะไรเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการศึกษาให้เข้าหาคนที่มีเป็นผู้รู้หรือเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นครูบาอาจารย์ของเรานั่นแหละเขาจะช่วยเหลือเราได้ดีนะคะ แต่ไพ่จะบอกเลยว่าช่วงนี้นะคะถ้าใครคิดมี plan จะเรียนต่อต่างประเทศอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าต้องฝึกตัวเองเยอะๆค่ะถึงจะไปได้มันเหมือนต้องฝึกหนักต้องฝึกทีละนิดทีละหน่อยไปเรื่อยๆนะคะต้องไม่รีบร้อนแล้วก็อย่างที่กิ่งฟ้าบอกอยากสำเร็จอะไรก็คือห้ามขี้เกียจเท่านั้นเองนะคะค่อยๆแบ่งช่วงระยะเวลาในการที่จะทำบางอย่างให้เกิดผลละกันนะสำหรับในเรื่องของการทำงานขออภัยค่ะการเงินเป็นยังไงบ้างนะคะช่วงนี้คุณอาจจะค่อนข้างใช้เงินเก่งนะคะหรืออาจจะมีเหตุต้องใช้ตังออกไปบางคนอาจจะซ่อมนู่นซ่อมนี่ไอ้นู่นพังไอ้นี่เสียต้องใช้เงินนะคะหรือว่าใช้เงินไปกับบุตรลูกบริวารหรือแม้กระทั่งสรรพสัตว์เลี้ยงก็เป็นได้นะคะหรือใช้เงินไปกับเรื่องสุขภาพของตัวเราเองหรือว่าผู้อื่นก็ตามนะคะอย่างที่กิ่งฟ้าบอกนะบางท่านอาจจะเพิ่งผ่านความผิดหวังความเสียใจอันนี้ไม่ใช่ทุกคนนะอย่าเอาไปเครียดบางท่านอาจจะเพิ่งผ่านงานสีดำมากิ่งฟ้าขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะไม่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ เวลาจะรักษาทุกอย่างนะแล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะเพราะว่าไพ่บางท่านอาจจะแปลว่ามันมีเหตุต้องใช้จ่ายเงินออกไปจริงๆปกติกิ่งฟ้าจะพูดในเรื่องการทำบุญเกือบท้ายคลิปเลยนะคะแต่กิ่งฟ้าบอกไปเลยละกันนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนนี้อยากให้ทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องทำบุญลงศพผ้าห่อศพศพไร้ญาตินะคะหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องถ้าที่ไหนมีการสร้างเมรุเผาศพหรือบูรณะเมรุเผาศพ ร่วมบุญไปเลยนะคะ5 บาท 10 บาทก็ได้หมดเลยนะคะกี่บาทไม่สำคัญสำคัญที่ใจเราอยากทำนะคะแนะนำให้ทำนะคะจะช่วยหนุนดวงในเรื่องเงินเรื่องทองคุณได้ดีแล้วก็หนุนดวงเรื่องอื่นๆด้วยการทำบุญน่ะพยายามทำด้วยจิตบริสุทธิ์ทำคือทำเลยไม่ต้องไปหวังผลอะไรทำแล้วทำเลยกิ่งฟ้าเชื่อว่าวันหนึ่งบุญกุศลตรงนี้มันจะตอบแทนคุณอยู่แล้วนะคะไม่มีใครทำบุญแล้วไม่ได้บุญหรอกค่ะแต่แค่ว่าถ้าใครมีจิตที่บริสุทธิ์ในการทำจะยิ่งได้บุญกุศลหนุนดวงคุณดีและเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคะอย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยเพราะว่าบางคนอาจจะใช้เงินไปกับความสวยความงามความหล่อหรือว่าใช้ไปกับการทำศัลยกรรมหัตถการไม่ว่ากันนะคะเป็นสิทธิ์ของคุณแต่ต้องดู limit ตังของคุณนิดนึงละกันแล้วก็บางคนอาจจะใช้เงินไปกับเรื่องกิเลสอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะฉะนั้นพยายามยั้งนิดนึงเพราะไพ่มันขึ้นว่าอยากได้นู่นอยากได้นี่บางคนอาจจะช็อปออนไลน์เก่งบางคนอาจจะแบบไปช้อปปิ้งถึงที่คือมันเหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่จำเป็นนะตอนนี้หรือเรามีอยู่แล้วยังจะไปซื้อเพิ่มมันอีกอย่างเช่นถ้าคุณผู้หญิงอย่างเช่นกิ่งฟ้าเนี่ยลิปสติกมีประมาณแบบ10-20 แท่งแต่มีปากเดียว <laughs> อันนี้กิ่งฟ้าว่าตัวเองนะแล้วเฉดสีก็คล้ายๆเดิมเราก็ชอบอะไรเดิมๆเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกนะบางสิ่งบางอย่างค่ะถ้ารู้สึกว่ามันไม่จำเป็นละไปก่อนนะคะแล้วก็บางท่านอาจจะใช้เงินไปกับเรื่องการเดินทางแต่บางคนอาจจะเดินทางแล้วได้เงินได้ทองแต่ถ้าบางคนทำงานเป็นหมอแพทย์พยาบาลหรือว่าอาชีพที่ต้องใช้ของมีคมอย่างเช่นเชฟก็ได้หรือเป็นอาชีพซ่อมแซมเป็นอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายนะคะหรือแม้กระทั่งกับเซลล์ขายประกันอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นอาชีพที่อาจจะต้องเดินทางไม่อยู่ติดกับที่ต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นอาชีพที่ต้องใช้ความจินตนาการครีเอทีฟต่างๆหรือ artist ต่างๆช่วงนี้จะดวงโดดเด่นมากเป็นพิเศษหรืออาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของกินของบริโภคเครื่องดื่มอะไรที่เป็นกิเลสอะค่ะกิเลสสามารถเป็นอาหารของกินเสื้อผ้าหน้าผมได้หมดเลยนะคะช่วงนี้จะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจตรงจุดนี้นะคะถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะแต่หนึ่งอย่างเป็นคำเตือนเลยก็คืออย่าให้ใครมาหักหลังเราได้อย่าให้ใครมาหลอกลวงเราได้แล้วก็รอบคอบในเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องผลประโยชน์นิดนึงถ้าเราต้องร่วมหุ้นร่วมธุรกิจกับใครต้องมีสัญญาให้มันถูกต้องตามกฎหมายนะคะไพ่ขึ้นโลกค่ะโลกหมายถึง world นะคะฉะนั้นเลยบอกว่าใช้สื่อออนไลน์สื่อโซเชียลนะคะให้เป็นประโยชน์อาจจะได้เงินได้ทองมาจากสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลเยอะกว่าปกตินะคะในช่วงระยะเวลานี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีๆนะอะไรที่เป็นคำเตือนแค่เรามาระวังไม่ใช่เอาไปกลัวเราต้องเป็นมนุษย์เหนือดวงนะคะไม่ใช่ดูดวงแล้วเครียดถ้าดูดวงแล้วเครียดอย่าดูดวงนะคะเพราะว่าไพ่อันนี้เป็นแค่คำเตือนเฉยๆสำหรับเรื่องความรักคนโสดสนิทค่ะ Ace of Cups Two of Pentacles อย่างที่กิ่งฟ้าพูดตั้งแต่ต้นว่าคุณจะมีเสน่ห์มากๆอาจจะบางคนอาจจะได้กินเด็กนะจ๊ะ <laughs> อาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่าเราเข้ามาหรือถ้าอายุมากกว่าเราหรือเท่ากับเราแต่หน้าเขาอะเด็กกว่าอายุที่เขาเป็นหรือว่าเขาดูแลตัวเองดีมากๆจะมีคน เข้ามาหาเราอาจจะมากกว่า1คนก็ได้ หรืออาจจะมี choice ที่เราต้องตัดสินใจ หรือเราอาจจะเข้าไปจีบใคร อาจจะจีบมากกว่า1คน ซึ่งเราไม่ผิดถ้าเราโสด เราไปจีบคนโสดก็ไม่ว่ากัน ต้องเลือกคนที่รู้สึกว่าโอเคมากที่สุดนะคะ แต่ไพ่มันขึ้นถ้าเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง มีคนเข้ามาแน่นอน มีคนเข้ามาแน่นอน แต่จะเป็นรักที่แบบอาจจะช่วงแรกๆนะคะ คือมันต้องสานต่อกันเอาเองแล้วแต่ดวงของแต่ละคนเนาะ แต่กิ่งฟ้ามองว่าเข้ามาเหมือนเล่นๆ เข้ามาหยอกๆไปมาอาจจะจริงจังในอนาคตก็ได้เราไม่แน่ใจ แต่ไพ่มันขึ้นเป็นลักษณะว่าจะมีคนเข้ามา มาทำให้เรากระชุ่มกระชวยหัวใจมีแน่นอนนะคะสำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนหรือคลุมเครือจะชัดเจนไหมไพ่มันขึ้นว่านะตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่า ยังเป็นรักที่ยังเลือกกันอยู่และยังไม่ชัดเจนเห็นไหมเราสองสามคนมันจะเป็นลักษณะของคำว่ายังไม่ชัดเจนแล้วก็ยังไม่สามารถให้คำตอบได้หรือมันยังเป็นเวลาที่กำลังเลือกอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่หรือกำลังดูกันไปก่อนอยู่นะคะฉะนั้นไม่แน่อาจจะเป็นตัวเราหรือตัวคนที่เราคุยด้วยเนี่ยอาจจะคุยมากกว่า1คนอย่างที่กิ่งฟ้าพูดคำเดิมเราโสดเขาโสดไม่ผิดที่จะเลือก choice คนที่โอเคที่สุดแต่ถ้าเราคบใครเราก็ควรจะเป็นแค่หนึ่งเดียวพอนะคะแต่ไพ่ก็ขึ้นเป็นลักษณะของคำว่าเรามาระวังนิดนึงในเรื่องความรักมันเหมือนกับว่าเราต้องดูจริงๆว่าคนไหนจริงใจกับเราหรือว่าคนไหนแค่แบบมาเป็นแบบความรักที่บังตาเราอะค่ะหรือว่าความรักทำให้เราตาบอดอยู่อะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าเราอาจจะเห็นธาตุแท้ของคนมากยิ่งขึ้นแต่ต้องค่อยๆมองค่อยๆดูค่อยๆศึกษานะคะเพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าเรามาระวังเรื่องการหลอกลวงนะคะ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือมีคู่แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะช่วงนี้ Four of Pentacles นะคะ Page of Wands Three of Pentacles แล้วก็ Seven of Pentacles กิ่งฟ้ามองว่าไปได้เรื่อยๆนะคะความรักของคุณแต่ถ้าในกรณีบางคนเป็นแฟนกันแต่ถึงแม้จะยังไม่แต่งงานกันนะบางคนก็ถ้า plan ที่จะมีบุตรมีลูกหรือรับสรรพสัตว์เลี้ยงมาก็สามารถทำได้นะคะเพราะว่าไพ่ขึ้นว่าอาจจะมีบุตรมีลูกหรือแบบเหมือนมีบริวารเพิ่มคือสรรพสัตว์เลี้ยงก็เป็นได้นะคะแต่สำหรับความรักของคุณถ้าคุณมี plan อันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นดวงรายเดือนนะคะแต่ถ้าคุณมี plan ที่จะแต่งงานในปีนี้นะคะก็สามารถทำได้เพราะไพ่มันขึ้นการวาง plan ที่จะแต่งงานกันเหมือนเป็นการวางแผนกันอยู่หรือว่าคุยกันอยู่นะคะว่าจะยังไงกันต่อนะคะแต่ถ้าเราบอกว่าเราจะอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณเพราะว่าบางคนอยู่กันอย่างนี้ก็อยู่กันคบได้นานก็มีเยอะแยะนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างความรักมั่นคงดีค่ะไปได้เรื่อยๆนะคะต่างคนต่างสร้างอนาคตร่วมกันสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพไพ่ขึ้นนะคะเรามาระวังเรื่องโรคผิวหนังหมายถึงว่าภูมิแพ้อาการผื่นแพ้คันต่างๆนะคะหรือว่าผื่นผดขึ้นนะคะแล้วก็เรามาระวังเรื่องอาหารการกินน้ำหนักขึ้นไขมันในเส้นเลือดนะคะหรือว่ากรดไหลย้อนทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องที่เราบริโภคเข้าไปของกินนะคะหรือว่าทานอะไรที่แบบเป็นของมันหรือของหวานมากเกินไป หรืออะไรที่มันทำร้ายสุขภาพของเราอะ <laughs> ฉะนั้นเรามาระวังนิดนึงในเรื่องอาหารการกิน แล้วก็ในเรื่องของการทำงานที่แบบว่า overload เกินไปทำงานเยอะเกินไปไม่มีเวลาพักผ่อน หรือไม่มีเวลาที่จะเอาตัวเองแบบดีท็อกซ์ตัวเองออกมาจาก อะไรที่มันแบบหนักหน่วงในแต่ละวันเนาะเราต้องหาเวลาไม่ฉะนั้นเดี๋ยวมันจะเกิดอาการเครียดวิตกจริตได้นะคะหลายๆอย่างในเรื่องสภาวะจิตใจมันตามมาได้เป็นการว่าสุขภาพของคุณไม่ใช่สุขภาพกายอย่างเดียวเป็นสุขภาพใจด้วยฉะนั้นอันนี้เตือนด้วยความปรารถนาดีและเป็นห่วงนะคะรักษาสุขภาพกันด้วยสำหรับเรื่องการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณบางคนอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่ดีมากๆกับเราก็อย่าลืมดีกับพวกเขากลับด้วยละกันแต่กิ่งฟ้าเข้าใจว่าโลกเรามันมีหลากหลายมุมมองนะคะบางคนอาจจะเจอคนที่ดีมากๆบางคนอาจจะเจอแบบไม่โอเคแต่กิ่งฟ้าบอกเสมอจงทำในสิ่งที่เรา ไม่ฝืนใจแล้วก็จงทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ถ้าสมมติว่าเจอคนที่มีพระคุณที่ดีก็อย่าลืมแบบดีกับพวกเขากลับแต่ถ้าเราเจอคนที่ไม่โอเคก็แค่ถอยออกมาโดยที่ตัวเราเองหรือว่าเราไม่ทำให้ตัวเราเองหรือผู้อื่นเดือดร้อนแค่นั้นพอนะคะเพราะกิ่งฟ้าอันนี้เข้าใจนะคะถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดีกิ่งฟ้าเพิ่งพูดไปในช่วงเรื่องการเงินคุณไปฟัง ในการทำนายดวงเรื่องการเงินนะคะว่ากิ่งฟ้าทำนายอะไรแล้วก็ให้ทำบุญกับอะไรให้ไปทำตรงนั้นเลยนะคะแล้วก็ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จนะคะอย่าลืมแผ่เมตตากรวดน้ำด้วยแล้วก็ถ้าสมมติใครยิ่งสวดมนต์จะยิ่งดีการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมพระกระถางเงินล้านสัก 9-30 จบได้นะคะแล้วก็ แผ่เมตตานะคะนั่งสมาธิวันละ 2-5 นาทีต้องนั่งสมาธิก่อนแล้วค่อยแผ่เมตตาแล้วก็ค่อยกรวดน้ำนะคะนี่คือ step ประมาณนี้นะแล้วก็สำหรับเรื่องอื่นๆกิ่งฟ้าคิดว่าไม่มีอะไรจะต้องเตือนแล้วนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญสิ่งไหนที่กิ่งฟ้าเตือนให้คุณระมัดระวังอย่าเอาไปเครียดจำไว้อันนี้เป็นการทำนายดวงภาพรวมหรือคุณจะไปดูดวงส่วนตัวอะไรก็ตามแต่คุณก็ต้องดูเป็นแนวทางอยู่ดีเพราะสุดท้ายคือคำทำนายนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญขอให้คุณมีสติทุกย่างก้าวในชีวิตค่ะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องหอยจันกิ่งฟ้านะคะสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากนะคะที่สนับสนุนกันนะคะหรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ